โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน part ที่ 27 กันแล้ว วันนี้เรามากับแมงดาเอ้ยอันนี้ซีรีส์คลิปนี้มึงพูดได้นะ เฮ้ยมึงพูดดิเอาภา
<chuckles>
ษามึงไต่ดิ
เอออ่ะอ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
<laughs> โอเคทุกคนก่อนเลยที่จะเข้าไปรับชมคลิปของพี่เวฟนะฮะใครที่หาเซิร์ฟ Minecraft Pixelmon เล่นอยู่ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้ที่ใต้ลิงก์เลยเด้อ อะไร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 มึงทำอะไรกูได้อะไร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 เป็นทำไมเนี่ยกูไม่เห็นเลยอุ้ยหายไปแล้ว
<chuckles>
มาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวปอน เดี๋ยวเนี่ยมึงดูนี่นะดูนี่นะกูจะกลายร่างกลายเป็นแก๊ส
ว่าจะได้
แล้วกูจะเอ้ยมันขยับไม่ได้เดี๋ยวนะกลายร่างตัวนี้อ่ะของเราดูนะกูจะนอนเอ้ยเอาเตียงออกมาดิเอาเตียงมาดิเราจะทำการนอนกันนะทุกคน เราจะมาดูว่าควายตัวนี้จะนอนบนเตียงได้หรือเปล่า
นอนไม่ได้ โอ้ยหยอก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 
อะไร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 บอล
หยอก <laughs> หยอกหยอก
เดี๋ยวมาดู มันอยู่ในท่าไหนวะ
<chuckles>
เดี๋ยวเฮ้ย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  เฮ้ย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  วะอ่ะนอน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 กูรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีละโอเคทุกคน
เออ
กูเมื่อกี้กูพูดโปเกมอนไปยังวะนั่นแหละไปหาโหลดเอาได้นะโอเคมาทุกคนคือ part ก่อนเนี่ยผมบอกว่าเราจะสร้างไอ้นี่ใช่ไหมก็คือว่าเราได้สร้างไอ้ฟาร์มวัวที่เรียบร้อยแล้วปองมาดูฟาร์มวัวกูเว้ย คือบอกเลยว่าพี่นี่เป็นคนที่สร้างแบบโคตรเก่งอ่ะมึงเข้าใจคำว่าโคตรเก่งไง คือแบบสุดยอดปรมาจารย์ในการสร้างอยู่แล้วอ่ะนี่ดูทุกกล่องมีน้ำตกด้วยนะครับแต่ก่อนมาไม่เคยมีโอ้โหตอนนี้เราได้สร้างฟาร์มวัวแล้ววัวเข้าไปใส่เรียบร้อยแล้วก็พี่เวทได้ทำถนนใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็
เออ ลงเพาะ
เรียบร้อยฮะ
ลงเพาะเห็ดลงเพาะเห็ด
มันไม่ใช่ลงพอยเห็นมันคือฟาร์มแกะ เดี๋ยววันนี้ไอ้ปอนมานี่มานี่มึงเห็นเนี่ยมึงเห็นเนี่ยมึงเห็นเสาเนี่ยเห็นเสาเนี่ย
<chuckles> เออฮะ
มึงจดจำเสานี้มึงจดจำเสานี้ นี่แหละเดี๋ยววันนี้กูให้มึงสร้างอันนี้แหละ
อ่า โอ้โห
มึงนั่งสร้างแบบทีละอันทีละอันทีละอันน่ะ
โอ
เดี๋
้
ยวหาอุปกรณ์ให้ไปหนึ่งเราต้องหาอุปกรณ์ให้แมงดาเราด้วยนะทุกคนเราจะไม่เห็นแก่ตัวนะ เราต้อง อุปกรณ์โอ้ยอุปกรณ์มีเยอะว่ะปอน โอ้กูขี้เกียจเรียกมึงแมงดากูเรียกมึงปอนเนี่ยนะง่ายดิ
เออ โรงงานนรก
เอ้ยไม่ใช่โรงงานนรกนี่แหละเขาเรียกว่าใช้งานอย่างถูกกฎหมาย
<chuckles>
เดี๋ยวหาไอ้ถ่านก่อน ถ่านบ้านกูไปเดี๋ยวหมดวะเนี่ยทุกคน ถ่านอ๋อนี่ไงถ่านมาเนี่ย อ่ะมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย มึงเคยถึงข่าววะ เนี่ยไปเปิดบ้านกูเนี่ยโอ้ยกูสร้างสวยๆเอาไปพังเมิด
<chuckles>
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยออกมาเนี่ยออกมาเนี่ยนี่ทุกคนเราจะให้เขาทำการสร้างให้เรานะทุกคน
เปิดบ้าน VVF
อ่ะมาเนี่ยมาเนี่ย มีทั้งหมด59ต้นมึงต้องสร้าง เดี๋ยวจะให้อุปกรณ์ไปอันนี้คืออุปกรณ์นะ อุปกรณ์ อ่ะ อุปกรณ์อยู่ในนี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวกูจะเป็นคนวางเสาเองโอเคป่ะ เนี่ยแล้วก็ฝากวางให้มันเนี่ยเอาแค่นี้ไม่ต้องไปเอาอะไรมากไปเราเน้นวางแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะทุกคน เน้นวางแบบพอให้แบบมันมีเสาไฟก็พอละไม่ต้องไปวางให้มันชิดกันมากอ่ะ ประมาณนั้นแหละ เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ
เอ้ ยเห็นไหมโอ้โห นี่ถ้าเอาพี่เฟรมมานี่งงนะเนี่ยงงทั้งวี่ทั้งวันเลยนะทุกคน นี่แหละผมบอกแล้วไอ้ปอนมันฉลาดมันไม่ได้โง่ใช่ไหม นี่เสาเอ้ยมึงใส่เสาให้หมดนะอันตรงไหนมีเสานี่คือมึงยัดเลยนะ เราต้องการ
โอเค
แรงงานคนทำเสามานานแล้วทุกคนเพราะถ้าเกิดว่าผมนั่งทำเสาเองมันเสียเวลานะครับเราก็เลยต้องใช้แรงงานคนอื่นแทนซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่เวฟว่าพี่เวฟจะมาทำการสร้างไอ้นี่ด้วยไว้ทุกคน เวทีตอบคำถามครับผม เวทีตอบคำถามมันก็มีอยู่ว่าใครตอบคำถามได้เขาเรียกว่าอะไรวะ แบบผิดอ่ะ ผิดเยอะอย่างเงี้ยก็จะโดนฆ่า ซึ่งคำถามถามว่าพี่เวฟครับพี่เวฟจะใช้คำถามอะไรในการถามนะฮะก็คือว่าผมอยากให้ทุกคนน่ะตั้งคำถามขึ้นมาใน Minecraft ตั้งคำถามขึ้นมาเองเลยคือแบบอย่างเช่นว่าเฮ้ยกูอยากมีคำถามให้กับพวกพี่เฟรมพวกพี่ม่อนว่ะ ถามว่าอะไรดีวะ Minecraft TNT ใต้พีระมิดมีกี่ลูกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถถามเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยคือแล้วก็ต้องเขียนคำว่าคำถามนะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะทุกคนคอมเมนต์เลยนะถ้าเกิดใครคิดคำถามออกคำถามมีอยู่ว่า คำถามอะไรดีว่าปอนเกี่ยวกับ Minecraft อ่ะ อย่างนี้นะนักแคสเกม
อืม
Minecraft ที่หล่อที่สุดแล้วทุกคนก็เขียนคำว่าคำตอบVVF
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยมึงอย่านิ่งอ่ะ <laughs> อย่านิ่งดิเนี่ยมึงชอบนิ่งอ่ะโอ้ สร้างเร็วเนี่ยทำ
เอ้ยเอ้ยนี่
อะไร
หัว หัวมันเองเลย
อ๋อหัวมันต้องใช้นี่ต้องใช้เป็นบล็อกที่เผาสองรอบเดี๋ยวให้ไปหนึ่งเพราะมันกำลังเผาอยู่
เนี่ย โอ้ยไหมอุปกรณ์ ไม่ครบหมดอารมณ์ทำแล้วไม่ไหวไม่ไหว
เอ้ยเดี๋ยว นี่เอาไปให้แล้ว โอ้ย
<laughs>
มันคืออุปกรณ์ ป้าทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งสร้างเวทีนะผมต้องการสร้างเวทีไว้ไกลเมืองนิดหน่อยนะฮะเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราเอ้ยนี่ไงเวทีเอาไว้ตรงนี้ไงนี่ไงงานเปิดตัวฟาร์มวัว กิจกรรมเปิดตัวฟาร์มวัว <laughs> ไอ้ยังเป็นเวทีที่ต้องต่อยมากเอ้ยเวทีนี้เดี๋ยวกูจะสร้างอันนี้ไปปอนกูจะสร้างด้วยแบบเขาเรียกว่าอะไรวะควอต
เนี่ย
แบบของมีค่าเลยแบบสร้างด้วยควอต
เฮ้ยเอาไปขุดเอา
เดี๋ยวว่าควอตกูหมดเรื่องนะทุกคน ควอตอ๋อมีอยู่มันจะต้องใช้ควอต ใช้ อุ้ยควอตเรามีน้อยว่ะ เราเปลี่ยนใจละเราไม่ใช้ควอตแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยกูจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนแล้วนะท่าน
เออ
เอ้ยมึงได้สักต้นเนี่ยกูไม่เห็นมึงใส่สักต้นเลยนะ
เตรียมของแป๊บหนึ่งใจเย็น
เอ้ยมีอุปกรณ์ไหมเนี่ยมีอุปกรณ์ไหมเนี่ย ขาดอะไรอยากได้ขวานอยากได้อะไรก็ไปหาคราฟมาเลยนะ
โอเคโอเค
บ้านพี่ของเยอะใช้ไปเลยน้องใช้ไปเลยถ้าหาเจอถ้ามันไม่เจอก็แสดงว่ามันไม่มีอะไร
<chuckles>
ถ้าเกิดมันไม่เจอก็มันไม่มีนั่นแหละ เดี๋ยวนะทุกคนเราต้องใช้อ้าวนี่หินเรืองแสงที่ต้องใช้นะครับแล้วก็ตะเกียงก็ต้องใช้
หิน
แล้วก็อะไรวะหินนี้ใช้ปะหินนี้ไม่รู้อ่ะป่ะ เรามาทำการ สร้างหรือว่าเวทีในการแข่งขันดีกว่าซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้พี่เวฟใส่คำถามให้กับไอ้พวกพี่เฟรมไอ้ม่อนก็สามารถคอมเมนต์บอกคำถามเรามาได้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าแต่ว่าไม่เป็นไรนะต่อให้พวกพี่เฟรมเขาไปอ่านผมคิดว่าพวกเขาไม่อ่านหรอก มันไม่มีใครอ่านหรอกเว้ยคือเขียนมาเถอะคำถามอ่ะมันไม่มีใครเข้าไปอ่านหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีคำถามแล้วก็เขียนคำตอบไปด้วยอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอาคำถามพวกนั้นอ่ะมาถามทุกคนใครตอบผิดก็ตาย เป็นไงบอลมึงคิดว่าความคิดดีป่ะ
ดีสุดยอดมากครับอืม
เอ้ยแต่หนึ่งในนั้นคนที่แข่งคือมึงนะเว้ย
โอ้ยโคตรเหี้ยเลยอะไรเนี่ย ถามหาอะไรเนี่ย
<laughs> เฮ้ย หนึ่งในนั้นคนที่แข่งคือมึงนะเว้ยไม่รู้อ่ะ
<laughs>
<laughs> มึงตายบอลมึงตายบอกให้เดี๋ยวนะเอานี้เอ้ยเดี๋ยวผมว่าอันนี้มัน
น้องๆน้อง
แคบไปว่ะ อะไร
น้องๆครับ การที่ถามคำถามง่ายๆนี่มันเป็นผลดีนะเป็นผลบุญจะตกอยู่ที่น้องๆกันนะครับ
เอ้ยอะไร เขาไม่มีคำถามง่ายหรอกโอ้โถเด็กกูเนี่ย
<chuckles>
advance มีแต่คำถามกวนตีนมึงรอดูได้เลย แบบบางคนเด็กกวนตีนอ่ะ แม่ผมชื่ออะไรครับอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะว่า
<chuckles>
คือคำถามไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอ้เกม Minecraft เลย แบบว่ามันต้องมี แบบแม่ผมชื่ออะไรครับพี่อะไรอย่างเงี้ยกูจะรู้กับมึงไหมเนี่ยคำถามเลย
<chuckles>
แม่พี่เฟรมชื่ออะไรแม่พี่ม่อนชื่ออะไรครับอะไรเงี้ยกูว่ามันต้องมีคำถามอย่างเงี้ย ใช่ซึ่งคำถามพวกนี้เราจะไม่เอามานะทุกคน
<chuckles>
เดี๋ยวมันจะล้อชื่อแม่กูแล้วก็ชื่อแม่คนอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะล้อชื่อพ่อแม่กันไปมา อ่ะกูจะใส่บล็อกให้เต็มแล้วกันนี่ตรงนี้คือเราจะทำเป็นส่วนของเวที ซึ่งผมก็จะทำเครื่องเอาไว้ประหารไอ้พวกนี้แหละทุกคน พวกมันก็จะต้อง ตายเดี๋ยวนะอันนี้มา บอกมา เรียบร้อย แล้วก็สิ่งที่เราต้องทำก็คือเฮ้ยไม่ผมไม่เอาเป็นบล็อกนี้หรอเอาเป็นอันนี้หน่อยอันนี้หน่อยเฮ้ยเอามันจะสวยวะ
โอ้ยเหี้ย
มันจะไม่โดนไฟไหม้เหรอวะไฟมันจะไม่ไหม้มันมีลาวานะเว้ย เราต้องใช้เป็นบล็อกอะไรวะถึงจะสวย เดี๋ยวนะเอ้ยอ๋อนี่มันมี Minecraft มันมีบล็อกใหม่เนี่ยไอ้บล็อกควอตใหม่โอเคฮะเราจะใช้เป็นบล็อกนี้แทนด้วย เราต้องมา
โอ้โห
สร้าง อะไรมึงโอ้โหอะไร
<chuckles> โอ้โหหลักเสาเนี่ยติดไม่เกรงใจคนทำเลยนะ
<laughs> เออมึงสร้างไปมึงไม่เสร็จมึงห้ามออกเซิร์ฟกูนะ มึงสร้างไม่เสร็จมึงห้ามออกเซิร์ฟกูมึงอยู่นี่แหละมึงอยู่จนกว่ามันจะเสร็จอ่ะ
<laughs>
เออมันต้องเสร็จให้หมดอ่ะ ไม่เสร็จกูไม่ยอมบอกให้นี่ทุกคนเราต้องเชื่อมาอย่างนี้
โอ้โฮ
เดี๋ยวนะเว้นไว้ เรียบร้อยมีใครบ้างมีเฟรมมีไทม์มีแมงดาแล้วก็มีไอมอน ตายพวกมึงอะตาย พวกมึงต้องแบบตายเรียงตัวฟอนมึงเข้าใจปะมึงเข้าใจว่าตายเรียงตัวป่ะฟอน
พี่เวฟเริ่ม
เออเดี๋ยว
พี่เวฟเริ่มเล่น Minecraft ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
พี่เวฟเริ่มเล่น Minecraft ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มเล่น Minecraft ตั้งแต่วันที่กูจะรู้ไหมเนี่ย
<chuckles>
เอ้ตัวกูยังไม่รู้เลยวันที่เท่าไหร่
แต่ก่อนพี่เวฟ
อ่ะเดี๋ยวขอหากัน
เห็น Minecraft ครั้งแรกที่ไหนครับ
อ๋อผมเล่น Minecraft ครั้งแรกที่ร้านเกมครับผม
อืม
เอออันนี้ไงคำถามดีเนี่ย เดี๋ยวนะไอ้บล็อกนี่ผมไม่ได้ใช้อีกทีเลย
ครับเนี่ย
<laughs> อ่ะฝักบัวแค่นี้แหละ ชิบหายแล้วทุกคนกระจกเรามีไม่พอป่ะ กระจกกูยิ่งมีน้อยอยู่เฮ้ยมันทำอ๋อทำทีละอันใส่ไปทีละขั้นใช่ป่ะ
แม่นแล้ว
โอ้ยฉลาดว่ะทุกคนโอ้ยฉลาดกว่าพี่เฟรมเยอะเลย เดน้องเดทำเด
เออ โกเลมหลุด
ฉลาด กว่าคนชื่อเฟรมพี่ก็ภูมิใจแล้วแหละ อ่ะเราจะใส่ นี่เข้าไปทุกคนแล้วก็ชั้นตรงนี้เนี่ยพี่เวฟจะใส่เป็นไอ้นี่เนาะก็คือบล็อกตรงนี้กั้นไว้นี่อันนี้ก็คือเป็นเดี๋ยวเราจะทำเป็นเครื่องประหารใครตอบพลาด ถึงมันจะมีทั้งหมดเอาสัก20ข้อไหม20ข้อหรือ8ข้อดิ เอาสัก8ข้อ8ข้อเอาสัก10ข้อ เออ
20
เอาสัก10ข้อ
20
ใครผิด2ข้อคือตาย
โอ้โ
<laughs> ไม่มันต้องแบบผิดไม่เกิน5อะไรประมาณนี้หรอเอาสัก10ข้อผิดไม่เกิน5เออ
ฮ มันต้องเป็น
อะไรมันต้องอะไรมันต้องอะไร
ผมต้องไปทำการบ้านมาใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไปอ่านคอมเมนต์ดิยังมึงขี้โกง
เออบอหมาย
โอ้โหมึงขี้โกงอ่ะ
ไปศึก ไปศึกษาเกี่ยวกับ Minecraft อืมต้อง
เอ้ยไม่ โอ้โห1 2 3 4 5 6
ไปศึกษาประวัติ เพื่อนฝูง
7 8 9 10เท่านี้ป่ะวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเราต้องใส่ไป11นะเผื่อเอาไว้ใส่ลาวาด้วย นี่มันคือเครื่องประหารหัวจิ้งเหลน มึงตายอย่างสาสมใจเลยทีเดียวเชียวแต่ไอ้ทรายนี่กูจะพอไหมเนี่ยทุกคน ทำไมรู้สึกว่าทรายกูมันน้อยนิดเหลือเกินเดี๋ยวขอไปเอาทรายเพิ่มก่อน เอ้ยทำเสาดิมึงทำให้เต็มเนี่ยเออเนี่ยไล่ทำไปทีเออเนี่ยมึงไม่ไปฆ่า monster ที่มันบินได้วะปอน
เออ
มึงไปไล่ฆ่าไอ้ตัวที่มันบินได้ก็จบแล้วเนี่ย
ขอดาบ ขอดาบขอดาบ
โอ้โหมึงจะไปฆ่าตัวอะไร
ค้างคาว
มึงจะไปหามันเจอได้ที่ไหน
ทำไง
โอ้โหชาตินี้มึงจะเจอเปล่ามึงเอาดาบไปไล่ฟันค้างคาวเอาตัวอื่นนี่ตัวอื่นแบบฉลาดกูเนี่ยมีไหม
แฟนทอม
แฟนมันยังไม่เกิดตอนนี้มันยังไม่เกิด
เออ
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยว phantom เกิดเดี๋ยวให้ เพราะตอนนี้มันไม่มีตัวอะไรที่มันเป็นตัวบินได้เกิดเลยอะทุกคน เพราะว่ามันน่าจะสร้างได้ยวดเร็วกว่านี้อันนี้มันรู้สึกว่ามันสร้างได้โคตรช้าเลยเวนไปเราจะทำการวางบล็อกต่อถ้าน้องบอกว่าพี่เวฟครับก็ให้พี่ปอนเขาฆ่าพี่ไงก็มันไม่ได้นะทุกคนมันไม่แปลงร่าง พวกเราได้ทำการ ทดลองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือมันไม่ตายนั่นแหละอันนั้นนะ อ่ะวางบล็อกไปโอ้โหเดี๋ยวนะ มันสูงไปป่ะวะ เดี๋ยวเอาตะเกียงวางก่อน มันรู้สึกว่ามันมืดไป ตะเกียงวาง เฮ้ย part นี้เสร็จปะเนี่ย เสร็จปะเนี่ย
เสร็จ
part เนี่ยขอ part นี้มันเสร็จต้องเว้ยเสาบ้านเราเนี่ยปอนเราจะได้แบบ
พาร์ ทนี้พิเศษ 30 นาที
เอางี้ปอนเอางี้ปอนเอางี้ปอน
อืม
คือเดี๋ยวกู จะให้คำตอบมึงไว้ก่อนคือมึงจะไม่ตายเว้ย ไง
<chuckles>
มึงจะไม่ตายเว้ยคนที่ตายมีใครอ่ะมีพี่เฟรมมีเอมอนมีถาม มึงมีคำตอบมึงจะไม่ตายเว้ยปอน
เฮ้ย
<laughs> เชื่อปะเชื่อปะ
เดี๋ยวนะ
มึงจะไม่ตายมึงเชื่อกูเนี่ยมึงมาช่วยกูอัดคลิปเนี่ยมึงมาช่วยกูสร้างเนี่ยมึงจะไม่ตายมึงเชื่อกูมึงจะรอด ส่วนไอ้หลายๆตัวนั้นตาย ยังไงก็ตายเพราะคำถามเด็กๆเนี่ยเด็กกูเนี่ยแบบคำถามสุดยอดอ่ะ
<chuckles>
พ่อไอน์สไตน์ชื่ออะไรแบบนี้เลย คือแบบคำถามแบบกวนตีนอ่ะเอาง่าย
<chuckles>
เดี๋ยวนะทุกคนผมต้องการควอตเดี๋ยวตอนนี้ควอตผมหมดแล้วเดี๋ยวควอตไปสักประมาณ2กองก็น่าจะพอเนาะควอตไปประมาณสัก2กองต้องขุดบล็อกเยอะขนาดไหนวะเนี่ย หวัดดีพิกริน
อ้าวมาขุดมาเว็บมาขุดนี่มาขุดนี่
หวังว่า ขุดอะไรขุดอะไรขุดอะไร
อีเรื่องแสง
เอาเอ้ยทุบไปเลยทุบไปเลยทุบไปเลย เสามันไม่ถึง50กว่าเสาหรอกแถมอีกอย่างหนึ่งหินเรืองแสงกูเยอะมาก เดี๋ยวนะทุกคนผมรู้สึกผมรำคาญไอ้พวกเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหซอมบี้มีซอมบี้โอ๊ย อย่าทำการอย่างนี้สิเราเจ็บนะรู้ไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการเอาไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะควอตไปเยอะๆแล้วกันนะทุกคน เพราะผมต้องการควอตทั้งหมดเท่าไหร่วะ1 2กอง2กอง2กองแล้วกัน2กองก็ต้องอันนี้มีโชคลาภปะเนี่ยโชคลาภเราแค่2ว่ะมันเลยได้น้อย อ่ะเอาไป เราเอาควอตอ๋อควอตนี่มันควอตพิเศษปะอ๋อควอตธรรมดา อ่ะเก็บมา กูต้องการลากควอต เฮ้ยไอ้ขาดเหลืออะไรก็บอกนะน้อง ถ้าเกิดว่าไอ้ตอนนี้มี
ขาดดาบเพชร
pickaxe enchant ไอ้ไม่ใช่ดิไม่ใช่ pickaxe enchant มีเป็นไอ้เจ้า pickaxe ป่ะ pickaxe ที่แบบเอาพวกอุปกรณ์ไว้ทุบอ่ะ
มี
เอามีอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดไม่มีไปเอาเหล็กที่บ้าน ABC ก็ได้มันมีเหล็กเยอะอยู่เยอะแบบเยอะชิบหายด้วย เยอะแบบไม่รู้มึงจะเยอะไปไหนอะเยอะแบบชาตินี้ใช้ไม่หมดอะ
อืม
เอ้ยแต่ว่าเหล็กเราไปสร้างอะไรดีวะทุกคน ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะฟาร์มเหล็กไปทำไมเยอะแยะแต่ตอนนี้เหล็กบ้านเรามันรู้สึกว่ามันล้นมากเหล็กบ้านกูล้นแบบล้นสุดๆเดี๋ยวนะ
โกเลม
อันนี้มีโต๊ะคราฟใครมาวางไว้ตรงนี้ไหม ก็น่าจะกูเนี่ยแหละเล่นอยู่คนเดียว อ่ะทุบไปเราจะเอาควอตกับ
ฮีโร่บาย
Herobrine อย่างเงี้ยเพอร์เจอร์ ไปอยู่ไอ้ไทม์ไหม
<chuckles>
ไอ้ไทม์ด้วยทุกคนผมจะเมาส์มอยไอ้ไทม์พี่ผมเนี่ยเคยเจอ
เออ
Herobrine มาก่อนโอ้โห
มันเป็นไปไม่ได้
ว้าว ว้าว
ผมเพราะผมลง
กูได้แต่ว้าวเดียว
mod เพราะผมลง
ว้าว
mod
ใช่เหรอว่าไทม์ ใช่พี่ตอนนั้นนะเว้ยผมอะไปเล่นอยู่คนเดียวใช่ป่ะแล้วผมเจอ Herobrine เว้ยมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้กูก็ว้าวจริงกับน้องสุดยอดเลย <laughs> ไม่กล้าขัดไม่กล้าขัดกูได้ว้าวอย่างเดียวนะอันนี้เรา
ผมเคยเห็น
ครับผมกับแมงดาเจอ Herobrine บ่อยมาก เพราะว่าเราสองคนลง mod <laughs>
เหี้ยโคตรโหดเลย
เดี๋ยวก็มีไก่ Herobrine เดี๋ยวก็มีวัว Herobrine โผล่มา
ชาวบ้าน Herobrine
มันจะมี Herobrine ออกมาหลายๆแบบทุกคนถ้าเกิดว่าเราลง mod แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ลง mod ผมไม่เคยเจอนะ
แต่ก่อนเราทำ
เดี๋ยวนะเราจะ เอาบล็อกพอปะไว้เฮียกู ฟาร์มมาน้อยแบบเนี้ยโอ้ย พอด้วยเถิดสาธุนะโมตัสสะ พอด้วยเฮ้อะ พอด้วยเฮ้อะพอเถอะพอว่ะ เอ้ยตัวกระจอกของแค่นี้กูนึกว่าจะไม่พอ ไอ้บล็อกนี้ใส่ไปอ่ะกันไว้ กันไว้เดี๋ยวนะกันไว้แล้วก็ใส่ไปกระจกตรงกลาง ปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวนะปุ๊บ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 นี่กระจกตรงนี้คือใครตอบผิดเกิน5ข้อมึงตายแน่ๆเอาจริงๆ คือทุกคนจะไม่รอดนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดใครตอบไม่ผิดเลยหรือว่าตอบ ไม่ผิดเยอะก็ถือว่ารอดไป อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำการคราฟเครื่องดันเอ้ยมึงทำถึงนี่แล้วเหรอวะ
ยัง
เอ้ยอ๋อตกใจกูนึกว่ามันทำเสร็จหมดแล้ว
เออ เออเฮ้ยมีโจทย์มีโจทย์มีโจทย์
เอ้ยเดี๋ยวให้อาวุธป้องกันโจทย์เดี๋ยวรอกูก่อน เดี๋ยวให้อาวุธป้องกันโจทย์เฮ้ย ไหนโจทย์อยู่ไหน เอาดาบไปโจทย์
โอ้โฮ เออ
เดี๋ยวไม่เอาดาบไม่เอาดาบ ไอ้เหี้ยโจทย์กูถือดาบไปแล้ว
<laughs>
ไอ้บ้าเอ้ย
<chuckles>
โอ้โจทย์มันโหดจังวะเดี๋ยวนะเรามี redstone เหลือมาทุกคน redstone ผมรู้สึกว่าบ้านเราจะหมดไปแล้วป่ะวะ
<chuckles>
redstone อุ้ยเหลืออยู่40อันได้อยู่5เหรอ5 20เครื่องอ่ะ20เครื่อง20เครื่องแล้วก็ ต้องใช้เป็นไอ้เจ้าอันนี้แล้วกันแล้วก็ เอ้ยมันต้องใช้เป็นหินหยาบทุกคนอ่ะหินหยาบมีอยู่ละ แล้วก็ต้องใช้เป็น เครื่องดัน ไม่ใช่เครื่องดันเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้สวิกอีก20อันครับผม เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำเครื่องหน่อยดูที่ว่าไอ้เครื่องแต่ว่าไอ้เครื่องนี้นี่ผมจะสร้างไว้แล้วผมจะไม่ทำการทุบนะผมจะสร้างไว้อย่างนี้แหละให้มันเป็นอนุสรณ์ ก็คือว่าเราจะใส่ไป1อันแล้วก็เว้นไปสัก1อันอย่างนี้ป่ะ
8 อัน
3อัน4อัน5อันถูกป่ะ1 2 3 4 5ผิดไม่เกิน5ข้อ5ข้อมึงไปสวรรค์แน่นอน ไม่เหลือแน่ๆไอ้น้อง ยังไงก็ตายอันนี้ก็5อัน เราใส่ไปช่องละ5นะครับแล้วก็เราจะปิดข้างหลังไว้แล้วเราก็จะเอาคำถามใต้คอมเมนต์มาถามไอ้พวกหน้าโง่ทั้ง 3-4 คนเฮ้ยแต่ว่าปอนมึงไม่ต้องห่วงหรอกมึงยังไงไม่ตายเว้ยแล้ว part เนี้ยจะเป็น part ที่มึงดูหล่อมากเพราะอะไรรู้ป่ะ
ชนะ
คือมึงแบบไม่ผิดอ่ะมึงแบบโคตรเทพอ่ะ แล้วพวกไอ้มอนมันก็ไม่รู้เรื่องไง ใช่ไหมคือมันไม่รู้หรอกว่าเราเตรียมกันเว้ย
ใช่
ไอ้พวกนั้นมันก็จะไม่รู้เรื่องเว้ยสุดท้ายมึงก็จะเป็นผู้ที่แบบดูหล่อเท่คนเดียว
เออ
เป็นไง
ผมจะได้เยาะเย้ยคนแล้ว
มึงจะแบบมึงเยาะเย้ยเข้าไปเลยเว้ยพวกกากไอ้เหี้ยมึงคำถามง่ายๆแบบนี้มึงตอบไม่ได้เห็นปะ มึงก็ไปอ่านคอมเมนต์น้องๆอ่ะเดี๋ยวกูจะสุ่มมาสัก10คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์ไหนที่แบบคำถามดีๆยากๆกวนตีนอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูจะสุ่มมา แล้วก็ กูรู้มึงทำได้ อ่ะเดี๋ยวกูจะทำการเปิดสวิตช์ไว้นะทุกคน ถามว่าพี่เวฟครับทำไมพี่ต้องเปิดสวิตช์ไว้ด้วยเนื่องจากว่า เดี๋ยวนะมันกูทุบนานจังวะ เนื่องจากว่าเราจะต้องทำให้มันดันออกมาแล้วก็มันจะได้กันลาวาได้ถูกต้องนะลาวาจะได้ไม่ต้องรั่วไหล นี่ เครื่องง่ายๆระบบโคตรง่ายไอ้เครื่องเขาเรียกว่าอะไรวะเครื่องประหาร <laughs> เครื่องประหารไอ้พวกตอบผิด นี่ไงใส่เข้าไป เรียบร้อยแล้วก็เอาลาวามา4ถัง ก็คือถังละช่องก็เสร็จแล้วทุกคนมันก็จะได้เป็นเครื่องประหารไอ้พวกหน้าโง่ทั้ง4คนเอ้ยทั้ง3คนเนี่ยเราไม่นับแมงดาไงแมงดาเราพูดด้วยกัน
เฮ้ย
ใช่ปะ
ใช่เราจะ
เห็นว่าเราพูดด้วยกัน โอ้โห
ไม่ตาย
เนี่ยแล้วเวลามึงไปเล่นแมปกับไอ้มอนใช่ป่ะหรือว่าไปเล่นแมปกับพี่เฟรมหรือใครก็ตามมึงอ่ะเราสองคนต้องร่วมมือช่วยกันเว้ยมึงเข้าใจไหม
เออเงี้ยที่ผมต้องการหลังจากที่ทรยศมาหลาย EP
ทรไม่เคยทรยศมึงหรอก
เฮ้ยเฮ้ยอีเฟรมมันหลบหลังเสาแล้วพี่เฟรม ไปแล้วพี่เฟรม
การแสดง อันนั้นคือการแสดงอันนี้ของจริง
<chuckles>
อันนี้ของจริง กูจะเข้าข้างมึงแล้วต่อไปเนี่ยมึงไม่ต้องห่วง มันไม่มีใครมายุ่งกับมึงได้แล้ว
โอ้ <chuckles>
อ่ะโอเคแค่นี้เราก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนมันก็จะกลายเป็นเครื่องประหารที่เราจะเอาไว้ฆ่าคนทั้ง4คนไอ้ทั้ง3คน ใช่โอ้โหเด่นตะงาเหลือเกิน โอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวพี่ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ใน part หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันเดี๋ยวเราจะปล่อยให้แมงดาทำเสาไฟให้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะ part หน้าเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันเดี๋ยว part หน้าเราจะมีคำถามฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะใครที่อยากจะคอมเมนต์ถามอะไรพวกพี่ม่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะคำถามพวกนั้นอะมาถามใครตอบผิดก็คือตายโอเคนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วครับผม มึงคิดว่ามึงจะชนะมึงชนะอยู่แล้วป้อนเดี๋ยวกูเอาเฉลยให้เลย มึงแบบมึงจดอะมึงจดแบบจดสุดยอดอะ
<chuckles>
โธ่